โลโลฮะ โลครับเอาข้างนอกข้างในสลาครับกันตอนไปทำที่ศาสนาครับ เตรียมตัวครับ อิมินา สักการะนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักการะนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักการะนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเต ติสลเนระสหะ อัตถังคสามนาคตังอุโปสทังยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต ติสลเนระสหะ อัตถังคสามนาคตัง อุโปสทังยาจามา ตติยัมปิมะยังพันเต ติสลเนระสหะ อัตถังคสามนาคตัง อุโปสทังยาจามา
ต่อจากนี้ไปพากันตั้งใจสมาทานศีลโดยว่าตามบทบาลีไปโดยลำดับแล้วตั้งเจตนาว่าเราจะงดเว้นไปตามองค์ศีลนั้นๆเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตของพวกเราท่านทั้งหลายสืบต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
แล้ว นังคัจฉา
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณะขมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาโนติปาตา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อดินนาดานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อาทินาทานังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อภรมจาริยาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อาภัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
มุสาวาทางเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมจะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานัง เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการะโภชนาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
วิการโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจะคีตวาดิตะวิโสกทัสนะมาราคันทะวิเรปนะธารณะมันดนะวิภูสนทานา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนะ มาลาคันทวิเลปานะธารณะมันธนะวิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อุจจาชยนะมหาชยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปดานิอเจกังรตินดิวังอุโบสถวเสนาสาธุกังรักขิตบานิ
สาธุ
สีเรนะสุขติงยันติสีเรนะโภกสัมปดา
สาธุ สาธุ
สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังเวโส ทะเย
สาธุ
วันนี้ก็เป็นวันพระ ขึ้นแปดค่ำ ซึ่ง ที่เราประกาศไปแล้วว่า จากนี้วันพระทุกวันพระ คณะสงฆ์วัดป่า บ้านตาดพร้อมกับคณะศิษยานุศิษย์ เราจะร่วมกัน สวดอภิธรรมเพื่อถวายพระราชกุศลต่อพระพันปี ซึ่งอันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยซึ่งท่านได้สวรรคตเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมา ก็เป็นที่เศร้าโศกเสียใจของประชาชนชาวไทยและก็ประชาชนชาวไทยทั่วไปก็พร้อมใจกันในการร่วมกัน วัดวาครูบาอาจารย์ต่างๆทั้งหลายก็ร่วมกันสวดอภิธรรม ตาม ตามประเพณีของพวกเราชาวพุทธเพื่อเป็นการถวายพระราชกุศล ต่อพระพันปีหลวง เพราะฉะนั้นในวันนี้ทุ่มหนึ่ง เรามีการลงศาลาเริ่มต้นเราก็จะคณะสงฆ์ก็จะสวดอภิธรรมเพื่อถวาย บังสกุลเพื่อถวายพระราชกุศลต่อพระพันปีหลวงเสียก่อนแล้วจึงเราจึงเริ่ม กิจวัตรตามปกติของเรากันต่อไป เพราะฉะนั้นก็บอกบอกข่าวสารต่อไปในหมู่คณะศิษยานุศิษย์พวกเราชาวพุทธหรือ ทั่วไป พร้อมใจกันมาร่วมกันบำเพ็ญกุศลอันนี้เพื่อ ถวายพระราชกุศลอันนี้ต่อพระพันปีหลวง เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีหรือเป็นการแสดงออกถึงความ เคารพในสถาบัน หลักคือสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยมาแต่ไหนแต่ไรมาเพราะเราจะเห็นชัดเจนว่าประเทศชาติของเรานั้นที่มีความมั่นคงยั่งยืนและมีความเจริญขึ้นมาได้ตลอดมาได้นั้นก็เพราะมีสถาบันพระมหากษัตริย์ค้ำจุนอยู่ อย่างเห็นได้ชัดเจน ดังเช่นที่ พวกเราชาวไทยที่มีอายุสักสี่สิบปีขึ้นมาเนี่ย คิดว่าจะต้องได้ได้ยินได้ฟังหรือได้พบได้เห็น ข่าวสารของรเก้า ในการครองราชย์ของพระองค์เจ็ดสิบปีนั้นพระองค์มีแต่ทุ่มเทในการพัฒนาประเทศชาติในการพัฒนาประชาชนให้พ้นจากความทุกข์ยากอดจนให้เข้ามาสู่ความเป็นผู้ที่พึ่งพาอาศัยปีแข้งของตนเองได้อย่างมั่นคงยั่งยืนอันนี้แหละคือความ ความฉลาดหรือความมีน้ำจิตน้ำใจหรือความเป็นนักพัฒนาของ ในหลวงรเก้าอันเป็นที่รักของพวกเรายิ่งแล้วก็ในขณะที่ในหลวงรเก้าท่านเสด็จไปตามในสถานที่ต่างๆตามโครงการพระราชดำริเพื่อช่วยเหลือประชาชน ทั่วไปนั้นก็มีพระพันปีท่านตามเสด็จเพื่อร่วมกันพัฒนาเป็นที่ปรึกษาหารือของในหลวงรเก้ามาตลอดอย่างยาวนานจนกระทั่งท่านอายุมากก็สุขภาพร่างกายก็ไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์ท่านจึงได้งดเว้นในการเสด็จ ในสถานที่ต่างๆเพราะฉะนั้นเด็กรุ่นหลังก็อาจจะไม่ได้พบไม่ได้ไม่ได้ซึมซับถึงโครงการพระราชดำริหรือความการหรือการพัฒนาของพระองค์ แต่ก็น่าเสียดายว่าข่าวสารทุกข่าวของพระองค์นั้นเป็นสิ่งที่ ดีอย่างยิ่งเลิศอย่างยิ่งเหนือยิ่งกว่าประเทศอื่นๆที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างแท้จริง แต่ว่าสื่อมวลชนทั้งหลายก็ไม่ได้เอาข่าวพระราชสำนักออกมาดังแต่เก่าก่อนแต่เก่าก่อนพวกเราผู้มีอายุ มากกลางคนขึ้นมาเราจะเห็นว่า ก่อนที่จะมีข่าวอะไรต่ออะไรมาไม่ว่าทางทีวีทางวิทยุเราก็มีข่าวในพระราชสำนักออกมาซะก่อน ในโครงการที่พระองค์ได้เสด็จประพาสที่โน่นเสด็จพัฒนาที่นั่นที่นี่อะไรต่ออะไรมาให้ประชาชนได้รับทราบได้รับรู้มาอย่างยาวนานตลอดจึงเป็นที่ซึมซับเป็นที่เห็นเป็นที่รู้ของประชาชนชาวไทยเราทั่วไป นี่แหละอันนี้แหละจึงว่าประชาชนชาวไทยกับสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นจึงมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมาตลอดอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้นเมื่อถึงคราวที่พระพันในครั้งนี้กับพระพันปีท่านได้เสด็จสวรรคต ก็เป็นที่กระทบกระเทือนจิตใจของพวกเราชาวไทยอย่างยิ่งแต่สิ่งที่พวกเราชาวไทยทั้งหลายจะมีโอกาสได้แสดงออกถึงความเคารพหรือความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อพระองค์ท่าน ก็โดยการบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลต่อพระองค์ท่านเพราะฉะนั้นในวัดป่าบ้านตาดเราก็ได้รับความเมตตาในแต่สนิทสนมกับพระพันปีหลวงมาหลายครั้งหลายคราว เพราะฉะนั้นในคณะศิษยานุศิษย์ ตั้งแต่คณะสงฆ์ตลอดจนศิษยานุศิษย์ทั้งหลายคฤหัสถ์ฆราวาส อุบาสกอุบาสิกาเราก็จะร่วมกันบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรมบังสุกุลถวายพระราชกุศลต่อพระพันปีตลอด ทุกวันพระ เป็นต้นไปก็ขอเชิญ ชักชวนเชิญชวนคณะศิษยานุศิษย์อุบาสกอุบาสิกาทั่วไปได้มาร่วมงานกันเพราะความกตัญญูกตเวทีมีอยู่ในบุคคลผู้ใดก็ตามความกตัญญูกตเวทีนี้จะเป็นเครื่องหมายถึงความเป็นคนดีที่แท้จริงเพราะในความความกตัญญูกตเวทีมีอยู่ในบุคคลผู้ใดก็ตาม บุคคลนั้นไม่ตกต่ำไม่ตกไปในกองทุกข์อย่างอย่างแน่นอนเพราะแม้นเราจะมีทุกข์หรือประสบเหตุอะไรต่ออะไรก็ตามในสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาไม่ไม่พึงต้องการแต่เราก็จะมีพลังอันลึกลับอันหนึ่งที่คอยมาบรรเทาหรือผ่อนคลายความทุกข์หรือเหตุอันไม่พึงปรารถนาทั้งหลายเหล่านั้นให้เบาบางจางออกไปถึงหลุดออกไปจากเราได้ พลังอันนั้นก็คือพลังจากความ กตัญญูกตเวทีนี่เองเพราะฉะนั้นพวกเราชาวไทยนี้เรามีในขณะนี้เราควรอย่างยิ่งที่จะแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยกันทุกท่านทุกคนก็จะเป็นสิริมงคลต่อพวกเราทุกท่านทุกคนนะ
สาธุ
เอานะรับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัชชันตุสัมภโร วินัสตุมันเตภวัตวันตารายโย สุขี กายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส ริสานิจัง ทายปัจจายโน จ ตารโธรรมา ทันติอายุวานโน สุขัง ภารังอากะโตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิชานตัง อาเกบุเทปัสสนานังดักขิเนเยอนุตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิราโกปัสเมสุเข อาเกสัมเคปัสสนานังปุญญาเขเตนะอนุตเร อากัสมิงดานังดาตตังอาคังปุญญังปวัตติ อากังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังพลัง อากาสดาตเมธาเวส สมาหิโต เดวะพุตโตมนุสวา อาคปโตปโมทตินติภวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา นะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมบาสังฆ ภาเวตายสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมบาสังฆานุภาเวตาย สทาโสติภวันตุเต
สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา
เอาจัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันไปให้ทั่วถึงเด้อทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน